สวัสดีพี่น้องวันนี้พามาหา หาของป่าพี่น้อง <laughs> มาเดินหาอัน อิหยังก็ หาอันต้นใน เบียร์เหล้า กระเทียมป่าพี่น้องมาหมุนหาทางพุ่นมันออกแล้วแต่มันออกน้อยๆนึง ไปหาหม่องที่ว่าเคยออก นายนอกนิก Ja, hat so hat nicht so viel. อืมหม่องนี้บ่ทันได้ออก เบิ่งพี่น้องบ่ทันได้มีเลยพี่น้อง แต่ซุ่มข้างข้างหน้าพุ่นมีแล้ว ถ้าฝนก็ตกซุมื้อเด้พี่น้องตกซุ่มอยู่เด้ เป็นกระจอมงอมแงมโอ้พูนพุ่น พี่น้องเห็นแล้ว ต่อจากคำโซเฟียเด้อ เออฮะ มันเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะพี่น้อง ผมเห็นว่า เห็นว่าดง นี่ ดงพี่น้อง ชาติ ดูกันคอมเนี่ยดาฟอฮัดฮัด ไอล็อกดา คอมไว้ตา กระเดายะ มึงพี่น้อง เห็นไหม ไปเจอ เห็นไหมพี่น้องเป็นดงเลย ห้อยอันหมูปลาห้อยอันนี้มากินคือกันพี่น้อง ตั้งไปมองนี่ละ ก็จะ ตั้งกล้องไว้ก็จะเก็บเอาละพี่น้อง เก็บใส่ถุงให้คนมาเก็บเอาพร้อมตัวนี้หมูเก็บพร้อม เป็นดงอยู่ เอ้ยไปเบิ่งพี่น้องไปล็อกๆเป็นดงอยู่ อ่ะ ตั้งไว้มองนี้ละ
Ja, hier sieht so aus, als wenn es
อืมกำลังจะเป็นดอก นะพี่น้อง อืม เบิ่งกันสัดๆเก็บเลยแต่เนี่ยพี่น้อง
Was?
ไปเก็บดงพุ่นพี่น้อง บ่อึด พี่น้องลากไปเลย พี่น้อง
Guck mal.
เอออืมเอาพี่น้องโอ้ยเบิ่งขึ้นน่ะเอเลยอยู่พี่น้องขึ้นน่ะเอเลยอยู่มึงขึ้นน่ะอ่ะเอาไปพี่น้องเก็บเอาลาวเอาพี่น้องฝนตกดูดูพี่น้องบ่ได้เอามีดมานำพี่น้องแฟกเซนเมษาเนาะ
Echt?
<laughs> อีแฟกเซนลืมเอามีดมานำพี่น้องลาวเอายังอวบๆอยู่พี่น้องกำลังจะออกกำลังจะเกลือเอาไปกินกับตำถั่วตำบักฮงกับป่นพริกเอาไปคั่นส้มเหล่าเอาเหล่าเอาเลยพี่น้องเอ้ยอืมหอมบ่ทันได้พอเฮ็ดหูหนูอยู่พี่น้องหอมห่วยๆหอมคือกระเทียมนั่นล่ะใบกำลังจะออกกำลังจะนั่นอันนี้ใส่ข้าวปั้นใส่ข้าวเขียวๆงามๆออกมาทั้งต้นเลยเจียดให้มันขึ้นเงาขึ้นหัวก่อนพี่น้องก็จะมาเอาหัวไปอั่นปลูกอยู่เอาไปปลูกอยู่บ้านเฮาก็ดีเนาะ กลิ่นหอมคือกระเทียม ดอกกำลังจะออก พี่น้องดอกกำลังจะออก ปีนี้เอเรอยู่พี่น้องมันบ่แข็งคือยังปีนั้น ฝนมันตก ตกทุกมื้อซุมื้อ หัวจะบ่ตกมื้อนี้ล่ะ แดดออก แต่ก็ครึ้มๆเลยละมื้อนี้ แปลว่ามันมีคนมาเอา ทุกปีห้อยคนมาเอาหรือห้อยหนูมากินแล้วห้อยหมูหมูป่าเด้อพี่น้อง ห้อยหมูป่า ลาเอาลาเอา โอ้ ปามาเอาหม่องนี้จุ่มใหญ่ๆพี่น้อง มาเอาใบใหญ่ๆแกะอมจุ่มอยู่นี่ ไปอมจุ่มอยู่พี่ ใบใหญ่ๆงามๆพี่ ลาวผวดลาวผวดเลยพี่น้อง อืม อืม ของบ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง เขาบ่จับดอก อันนี้ก็เป็นที่บุคคลอยู่แต่เขาก็บ่ว่า มาหาเห็ด หาเห็ดหาผัก โอ้ยดีดีอยู่ เบิ่งเด้อพี่น้อง ลาวเอาเลยพี่น้อง เห็นไหม โอ้ย สะออนพี่น้อง สะออนซุมนี่ อืม เหล่าพวดเหล่าพวด อืม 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 งามบ่พี่น้อง เอเลียอยู่ บ่อยู่ไกลบ้านเด้พี่น้อง เดินขามาแป๊บเดียว ถ้าไปยุ่นนะถ้าไปเที่ยวอันถ้าไปงานอัน ไปในสวนอันนั้นน่ะแหงตะไลมีแต่ตัวใหญ่ๆกอใหญ่ๆเลย แต่ว่าหม้องนั้นคนเดินพื้นผ่าน อยู่นี่มันอยู่ในป่า เราบ่ต้องไปอายไผ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพอแล้วปะ หลายบ่ อืมเต็มอ่างทรายอยู่พี่น้อง ได้เครื่องถุง เอาเครื่องถุงพ่อพี่น้อง หลังจะมาเอาใหม่มืออยู่จังเอามาใหม่ โอ้ยไปแล้ว พูนข้างในมีอีกระเบื้องขึ้นไปพูนพูน พี่อีกพี่น้อง เต็มอยู่พุ่น ไปบรรยากาศไป นี่ให้มันเป็นเวินๆพี่น้อง เป็นแพแพแพไปเรื่อยๆพี่น้อง พุ่น พุ่นเต็มอยู่ เสร็จแล้วเอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ใส่เครื่องถุง มุดป่ามุดดอยมา พาผัวมุดป่ามุดดอยมาพี่น้องเบิ่งพุ่น พาผู้เฒ่า พาผู้เฒ่ามามุดป่า เห็นข้าวยอดอันนี้ก็กินได้พะนะ ผักยอดผักกุ่มพะนะแต่บ่ทันได้เคยกินเลยพี่น้อง ที่เขาว่ายอดผักกุ่มแดงบ่เคยได้เคยกินเลย เนี่ย นี่แหละพี่น้อง หาเห็ดหาผักก็อยู่แถวนี้แหละ เห็นบ่ดอกไม้เต็มงาม มองหาเห็ดหาผักพี่น้อง อยู่หลังตึก แต่เราบ่ได้อยู่ฝั่งนี้เห็ดก็เกิดอยู่ตามเห็ดเต็มเลยเพิ่งเห็ดผึ้ง เนี่ย ช่วงนี้จะงามพี่น้องดอกไม้ดอกไหล กำลังจะโป่งกำลังจะออก เดี๋ยวเห็ดก็ออก ฮ้อนคักๆฝนตกคักๆดอกแดดออกจั่งซี้เดี๋ยวเห็ดก็ออกพี่น้อง นี่ล่ะ ชีวิตคนต่างแดนพี่น้อง เสียงนก ฮะ โอเค แค่นี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อจ้าผลมองหา หาผักหาเห็ด